ล่าสุดหนิงปณิตาไม่ทนออกมาเผยความจริงรูปสามีตัวเองก่อนหน้านี้ผู้จัดคนเก่งหนิงปณิตาธรรมวัฒนะได้ออกมายอมรับว่าครอบครัวมีปัญหาจริงๆและในตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการแก้ไขหนิงกับจินยังคงสถานะสามีภรรยาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหลังจากนั้นชาวเน็ตหลายคนสังเกตเหตุว่ารูปโปรไฟล์ในอินสตาแกรมของจินเปลี่ยนเป็นภาพครอบครัวหลังหนิงให้สัมภาษณ์ซึ่งหลายๆสื่อก็ได้นำประเด็นนี้มานำเสนอล่าสุดหนิงได้ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมทั้งแคปภาพประเด็นข่าวลงอินสตาแกรมสตอรี่ของตัวเองพร้อมทั้งเขียนข้อความว่ารูปโปรไฟล์ไม่ได้เปลี่ยนนะคะใช้รูปเดิมซึ่งใช้มานานแล้วค่ะหลังจากที่นักแสดงและผู้จัดคนเก่งหนิงปณิตาธรรมวัฒนะน้ำตาซึมยอมรับมีปัญหาครอบครัวแต่ยังอยู่บ้านเดียวกับสามีและยังใช้สถานะเดิมพร้อมย้ำว่าอนาคตไม่ว่าตัดสินใจยังไงต้องดีที่สุดสำหรับลูกล่าสุดหนิงได้เปิดใจอีกครั้งในรายการขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ในวันที่เจอปัญหาโดยเผยว่าเมื่อวานต้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนน่ารักมากๆไม่คิดว่าจะได้รับความรักจากนักข่าวขนาดนี้ทุกคนก็เข้าใจอย่างที่หนิงพูดไปแล้วหนิงให้สัมภาษณ์เมื่อวานค่อนข้างเคลียร์หลายๆเรื่องโดยเราเข้าใจการทำงานของพี่ๆนักข่าวด้วยพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงเขาก็ต้องทำงานของเขาเราก็ปฏิเสธไม่ได้เราเป็นคนสาธารณะก็ต้องตอบทุกคนไม่ได้จี้เข้าใจเราเมื่อวานมีช็อตน้ำตาซึมเวลาเจอข่าวแย่ๆคนชอบเข้าใจว่าคนที่ไม่สนิทกับเราแล้วภาพที่เราออกสู่สาธารณะออกสู่สังคมเราเป็นผู้หญิง strong ในความจริงคนที่สนิทกับเราจริงๆจะรู้ว่าเราเป็นคนที่โคตรของโคตร sensitive เลยแล้วพอเวลาต้องฮึบเพื่อ strong มันจะมีจุดดิ่งที่ผิดปกติแต่เราก็ต้องทำงานณตอนนั้นเราจะมางอแงวอแวไม่ให้สัมภาษณ์ก็ไม่ได้ก็ต้องฮึบฮึบเรื่องราวเคลียร์แล้วหรือยังก็อย่างที่บอกไปเมื่อวานมันก็ยังอยู่ในกระบวนการของการแก้ปัญหาอยู่แต่ถ้าแก้ปัญหาแล้วมันออกมาเป็นยังไงสุดท้ายมันก็คือข้างหน้าที่เราไม่รู้ว่ามันจะยังไงทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากพอมีข่าวออกมาหลายคนก็เข้ามาให้กำลังใจเยอะจะได้รับรู้จากคนรอบข้างบอกว่าทุกคนให้กำลังใจนะแต่เชื่อไหมว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แทบจะไม่กลับไปอ่านข่าวอะไรที่เป็นของตัวเองเลยตั้งแต่อยู่เกาหลีแล้วรู้ว่ามีข่าวก็ไม่อ่านจะไม่เสพข่าวนี้จะไม่อ่านอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิทหลายๆคนเมื่อวานไลน์กระหน่ำมากหลายๆคนรู้เรื่องแค่นิดๆไม่มี detail แล้วทุกคนก็ช็อกกันหมดว่าเกิดอะไรขึ้นคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนิงรู้สึกว่าถ้าผ่านกระบวนการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่หนิงจะตัดสินใจและตกตะกอนด้วยตัวหนิงเองแต่หนิงจะไม่เอาคนนี้ว่าอย่างนี้คนนั้นว่าอย่างนั้นแล้วสุดท้ายแล้วพอตัดสินใจแล้วจะมีคำพูดหนึ่งที่ว่ารู้อย่างนั้นฉันทำแบบนี้ดีกว่าอันนี้จะไม่เอา